สวัสดีครับ วันนี้พามาเดินตลาดพาหุรัดนะ นี่ก็เป็นห้าง เอ ที เอ็ม นะครับนี่ เอ ที เอ็ม เก่า เอ ที เอ็ม พาหุรัดนะ วันอังคารนะครับวันนี้ พามาเดินเลาะแถวตลาดพาหุรัดกัน ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ ถนนจักรเพชรนะตรงนี้ ตรงไปก็จะเป็นแยกวังบูรพา สะพานเหล็ก นะครับ ตลาดพาหุรัดนะครับวันนี้พามาเดินเลาะดู ก็เป็นตลาดขายผ้านะ ขายปลีกขายส่ง ตรงนู้นจะไปแยกวังบูรพานะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนพาหุรัด เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ถนนพาหุรัดนะตรงนี้ ตึกไชน่าเวิลด์เซ็นทรัลเก่า นี่บรรยากาศ ตลาดพาหุรัดนะครับ ขายผ้ากัน
แต่ละคนนี่ได้ไปไกลๆนั่นเลยมีขอน้ำได้ที่เรียนใกล้หน่อยสบาย
เดินเลาะไปเรื่อยนะครับ ตลาดพาหุรัด ดูว่าเขามีขายอะไรบ้าง อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ ตรงฟุตบาท
ตอนที่ใช่
ฝั่งนู้นก็จะเป็นดีโอนสยามนะ ดีโอนสยามพลาซ่านะครับ ก็พาเดินดูนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะช่วงนี้ ตลาดพาหุรัด ดูว่าจะคึกคักหรือเปล่า ดูแล้วก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะ ก็ดู เงียบๆหน่อย ตรงนี้ก็จะมีทางเข้านะเดินเข้าไปข้างในก็ได้นะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้างดิโอลด์สยามนะครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดพาหุรัดนะครับพาเดินเลาะดู ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ มาซื้อของแถวพาหุรัดก็เดิน ดูบรรยากาศแถวพาหุรัดกันซะหน่อยครับ ร้านค้าก็เยอะอยู่นะ สมัยก่อนนี่ของขายเยอะกว่านี้อีกนะ นี่ก็เป็นแยกพาหุรัดนะครับ
เหมือนผมวันนั้นให้ดูเขาก็ดูไม่เป็น
เดินมาทางนี้ก็จะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงเรียนเพาะช่างนะครับ นี่คือตลาดพาหุรัดนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นโรงเรียนเพาะช่างนะ ตรงนี้ก็เป็นห้าง ตลาดพาหุรัดนะครับนี่ ตลาดติดแอร์นะ ตลาดพาหุรัด บางจุดก็จะดูคึกคักนะครับบางจุดก็จะดูเงียบๆหน่อย
กรอบทองม้วนแตกไม่เหลืออยู่ถุงเดียว
ร้านขายทองม้วน นี่จะเป็นการไฟฟ้าป่ะ การไฟฟ้าส่วน ฝ่ายผลิตนะ เดินมาทางนี้ก็จะไปทางร้านสมใจนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นร้านสมใจนะ ขายเครื่องเขียน gift shop นะครับ มีสมใจสามด้วย นี่ร้านใหญ่มากเลยสมใจ ที่จะเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับแล้วก็มหาลัยเพาะช่าง ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านสมใจ เดินย้อนกลับไปนะครับทาง ตลาดพาหุรัดนะครับ ในนี้นี่ก็เป็นซอยเข้าไปนะ นี่ ก่อนนี่มีร้านขายไอติมตรงนี้อร่อยมากเลยนะ นี่ครับ ตลาดพาหุรัดนะครับนี่ เริ่มกินเจกันแล้วนะครับ ขายอาหารเจกันแล้ว ตลาดตรีเพชรนะตรงนี้ นี่ก็เป็นห้างพาหุรัด นี่ มันเดินออกไปทะลุถึงนู่นได้เลยนะ ห้างพาหุรัด น่าจะเดินไปทะลุออก ตรง อี ที เอ็ม เก่าได้นะครับ
ไอ ไอ เอ็ม ซี อ่ะ แล้วก็ซื้ออาจารย์ของอาจารย์ท็อปมานานมาก
นี่คือบรรยากาศของตลาดพาหุรัดนะครับ พาเดินเลาะดู ขายผ้าห่มนวมผ้าขนหนู ผมจะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับมาพาไปออกถนน จักรเพชรนะ มีแขกเข้ามาซื้อผ้าไปขาย เงินผ่อนนะผ่อนรายวัน แขกเยอะมากนะครับเหมือนอยู่ประเทศอินเดียเลยพาหุรัดนี่ นี่คือโซนด้านนอกนะผมไม่ได้เข้าไปโซนด้านใน ถ้าเข้าไปด้านในนี่จะเจอเยอะกว่านี้นะ แขกพาหุรัดนะครับ นี่พวงมาลัยพวงมาลัย โอ้โห ตลาดพาหุรัดนะครับวันนี้พาเดินเลาะดู เผื่อพี่น้องอยากจะมาเดินดูนะครับ ของขายเยอะเลย ฝั่งทางนู้นก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะมาออกถนนตีเพชรนะ ถนนจักรเพชรนะครับ ข้างๆห้าง อี ที เอ็ม นะครับตรงนี้ ก็วนมาออกที่เดิมนะครับ ตลาดพาหุรัดวันนี้ นี่ครับ ตลาดพาหุรัดนะครับ ก็เดินวนกลับมาทางเดิมนี่ตรงนี้ก็เป็นถนนจักรเพชรนะ ฝั่งทางโน้นจะเป็นฝั่งของคลองโอ่งอ่างนะครับ สะพานเหล็กเก่า ขายผ้าขายที่นอนขายหมอนขายมุ้งนะครับพาหุรัด ขายทุกอย่างนั่นแหละ โอ้นกพิราบเยอะนะ นี่คือบรรยากาศของตลาดพาหุรัดนะครับวันนี้พาเดินเลาะดู เดินเที่ยวนะครับ เผื่อพี่น้องอยากจะเห็นบรรยากาศเก่าๆ แถวพาหุรัดกันนะครับ ช่อง Bao Rin ก็พามาเดินเลาะดูแล้วนะครับพาหุรัด สะพานลอยนะครับที่ไม่ค่อยมีคนขึ้นนะ สะพานลอยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นตึกเก่านะครับนี่ ถ้าเราเดินไปทางนี้นะครับก็จะไปทะลุออกสะพานหัน สะพานเหล็กนะ ไปสำเพ็งไปพาไปเยาวราชนะครับ เดินเข้าไปในซอยนี้นะ ถนนจักรเพชรนะครับตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นแยก แยกวังบุรพา สมัยก่อนนี่มีเมอรี่คิงอยู่ตรง สี่แยกนี้นะ ทางนี้ก็จะมาจากสะพานปกเกล้านะครับทางวงเวียนใหญ่ รถก็จะมาจากฝั่งวงเวียนใหญ่ ก็เป็นบรรยากาศของตลาดพาหุรัดนะครับ วันนี้ผมก็พาเดินเล่นไปเรื่อยๆนะ เดินดูบรรยากาศว่า มีคนเยอะหรือเปล่านะครับตลาดคึกคักหรือเปล่า แต่วันนี้ดูแล้วนี่รถก็เยอะนะ คนก็เดินเยอะอยู่นะ ไปทางโน้นนะครับถนนพาหุรัด ไปแยกพาหุรัดแล้วก็ไปตลาดบ้านหม้อทางโน้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานลอย สะพานลอยก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นกันนะครับ เราเดินข้ามถนนนี่มันง่ายกว่านะ ก็เดินเลาะไปเรื่อยนะครับนี่ดูเขาขายอะไรบ้างแถวนี้ ขายถ้วยขายไหขายขายขันขายพาน ผมเดินมาทางสี่แยกวังบูรพา ตรงนู้นจะมาจากเยาวราชนะครับ ทางนี้จะเป็นห้างเมอรี่คิงเก่านะถ้าใครจำได้ มีเมอรี่คิงแล้วก็มีเซ็นทรัลนะครับสำหรับวังบูรพา นี่แต่ก่อนนี่เป็นห้างเมอรี่คิงนะครับ ตรงนี้ก็ขายผ้า เดินไปตรงนี้ก็จะเป็นห้างแต่ก่อนนี้เป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลวังบูรพา นี่เฮง เฮงยอดผักราดหน้า นี่ครับห้างไชน่าเวิร์ เมื่อก่อนนี่เป็นเซ็นทรัลนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นไชน่าเวิร์ เขาเอารถมาขึ้นลิฟต์นะไปจอดข้างบนนะครับ เดินไปทางนู้นดู แต่อันนี้จะขายเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ นี่เป็นเซเว่น ขายกับข้าวของกินกัน ร้านอาหารนะครับ
ไทยร้านเสริมสวยก็เวทไทย
สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นโรงเรียนติวเตอร์กันซะเยอะนะแถววังบูรพาเนี่ย เป็นโรงเรียนกวดวิชานะครับ ติวเตอร์กวดวิชาอะไรพวกนี้เขาจะมาเรียนพิเศษกันแถวๆนี้นะ สมัยก่อน อันนี้คือบรรยากาศแถวตลาดพาหุรัดนะครับ พาเดินดูกันนี่ เดินมาออกตรงนี้นะครับจากถนนธีรพงศ์ก็มาออก ถนนบูรพาตรงหน้า อิโอนสยามนะครับ นี่อิโอนสยามพลาซ่า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับกับการเดินเลาะตลาดพาหุรัดนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป สวัสดีครับ